ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต สวัสดีค่ะ ชาววันพุธ ดวงของคุณมาแล้วนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2564 ค่ะ วางไพ่เอาไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกัน ยังไงก็ก่อนที่จะไปเปิดไพ่นะคะ ก็ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตในเรื่องของดวงค่ะ เปิดไพ่ทีเดียวทั้งหมด 6 ใบเลยนะคะ แทน 6 เรื่องราว แล้วเดี๋ยวนะจะเปิดไพ่เพิ่มเติมเข้ามาในเรื่องที่จะต้องเพิ่มเข้ามานะคะ ไพ่6ใบเปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้องบอกนิดนึงว่าดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนเมษายนสักเล็กน้อย อันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆ ไพ่ใบแรกคือไพ่ความเป็นตัวตนจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้สามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบค่ะ บรรยากาศโดยรวมหรือว่าความรู้สึกของคุณส่วนใหญ่หรือว่าสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่ณช่วงเวลานั้น นั่นก็คือในช่วงของเดือนเมษายน ไพ่ใบนี้นะคะ นั่นก็คือข้อหนึ่งเลยเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะมีความกังวลใจเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตัวคุณเอง หรือแม้แต่กระทั่งสุขภาพของคนที่บ้าน โดยเฉพาะกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะกับเรื่องของระบบหัวใจทางเดินหายใจ การเหนื่อยง่าย การหอบหืดนะคะ อันเนี้ยคุณจะกังวลมากเป็นพิเศษ อาจจะเป็นคนในบ้านเป็นก็ได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเหมือนกับเป็นสิ่งที่คุณคิดไว้ว่าเฮ้ยมันอะไรหรือเปล่า คนที่จะต้อง check up ด้านนี้เป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ คือลึกๆแล้วตัวคุณก็อาจจะรู้อยู่ก็ได้นะคะว่า มันน่าจะเข้าข่ายนะ เป็นที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ ระบบหัวใจอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณโฟกัส นอกเหนือจากนั้นเนี่ย นอกเหนือจากเรื่องของสุขภาพแล้วนะคะ ยังเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องรอคอยอะไรบางอย่าง การรอผล การลุ้นผลนะคะ อย่างบางคนเนี่ยสมมติเปรียบเสมือนนักเรียนนะคะ กำลังรอผลสอบออกมาว่าการประกาศผลสอบในช่วงเนี้ยเป็นยังไงบ้าง เนี่ยค่ะจะเป็นในลักษณะนั้น การรอผล การรอคอยอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่มันคือช่วงเวลาของการรอคอยนะคะ อันนี้แค่ไพ่ใบแรกนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง สำหรับการเงินนะคะของชาววันพุธค่ะได้ไพ่ใบนี้นะคะ การเงินของคุณนัดรู้สึกว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่อะไรนะคะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยเพียงแต่ว่านิดนึงว่าบางทีอะค่ะคุณอาจ จะเสียเงินไปกับการทำผิดกฎหมายอะไรบางอย่างตัวอย่างเช่นการขับรถฝ่าไฟแดงเอาโดนตำรวจจับนะคะ ต้องเสียค่าปรับอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าการจะต้องเสียเงินอะไรให้กับทางหน่วยงานราชการหรืออะไรต่างๆนานา หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการจ่ายค่าแปะเจีย มันจะเป็นเงินที่ ที่ค่อนข้างที่จะเทาๆหน่อยอะกับการที่จะต้องเสียมันไปอะค่ะจะเป็นในลักษณะนี้นะคะอาจจะจ่ายค่าแป๊ะเจี๊ยะเพื่อที่จะให้ อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันหรือแม้แต่กระทั่งแบบการเช่าการ เช่าช่วงตึกหรืออะไรต่างๆนานาอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะต้องมีค่าตรงเนี้ยอยู่ในนั้นด้วยนะคะอันนี้คือใน part ของการเงินนะคะส่วนรายได้อะณัฏฐ์มองว่าณัฏฐ์อยากที่จะให้ชาววันพุธนะคะเอาเงินส่วนหนึ่งอะค่ะไปทำบุญสักหน่อยนึงอะก็จะดีนะคะแล้วก็ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเป็นดอกบัวสีชมพูนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะดีเลย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานค่ะการงานอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคมั่นคงเลยนะคะ ณัฏฐ์แอบมองไปถึงคนที่ทำงาน รับราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจด้วยซ้ำไปนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นพนักงานเอกชนนะคะช่วงนี้งานจะค่อนข้างโอเค จะเป็นไปในทิศทางที่ดีคุณสามารถที่จะจัดการได้และมันจะเป็นผลระยะยาวนั่นหมายความว่าบางทีคุณอาจจะมีผลงานอะไรบางอย่างเป็นตัวชี้วัดเนาะว่าคุณจะสามารถที่จะเพิ่มเงินเดือนหรืออะไรต่างๆนานาอะไรแบบนี้ค่ะได้หรือเปล่าและก็จะเป็นทิศทางที่ค่อนข้างที่จะบวกบวกเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนวันพุธในเรื่องของการงานค่ะแต่ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะว่าบางทีอะค่ะคุณอาจจะ อันนี้คือในเรื่องของงานนะคะคุณอาจจะต้อง แลกอะไรบางอย่างมาคุณอาจจะยอมแบบว่าเสียเปรียบในเรื่องของอะไรบางอย่างเพื่อผลระยะยาวของคุณอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะหรือบางทีคุณอาจจำเป็นที่จะต้องลงทุนลงแรงมากหน่อยในผลงานชิ้นนี้นะคะถ้าเกิดว่าให้เทียบเป็นเงินนะมันอาจจะเทียบไม่ได้หรอกนะคะกับสิ่งที่คุณทุ่มเทไปนั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยมากหน่อยและในขณะเดียวกันค่ะ งานอะไรบางอย่างนะคะที่คุณจำเป็นที่ตัวคุณทำไม่ได้หน่วยของคุณทีมของคุณทำไม่ได้อะคุณจำเป็นที่จะต้องไปจ้างเขาอะเนี่ยไอ้เงินจ้างตรงเนี้ยมันอาจจะต้องค่อนข้างที่จะราคาสูงสักหน่อยหนึ่งอะค่ะจะเป็นในลักษณะเนี้ยนะคะคือณัฏฐ์ก็จะพยายามตีความให้มันครอบคลุมเนาะแต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะคะว่าการอ่านไพ่แบบนี้มันคือการอ่านไพ่แบบโดยรวมและองค์กว้างนะคะทีนี้เปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมให้1ใบค่ะสำหรับใครที่กำลังว่างงานอยู่หรือว่าใครที่อยากที่จะเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายงานนะคะดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ต้องได้รับการช่วยเหลือค่ะถ้าคุณทั้งสองอย่างเลยนะคะอยากเปลี่ยนงานก็ดีหรือว่าอยากที่จะได้งานก็ดีนะคะจำเป็นที่จะต้องมีคนแนะนำให้หรือว่าจำเป็นที่จะต้องมีคนช่วยเหลือถ้าเกิดว่าคุณทำเองคือสมัครเองด้วยตัวคนเดียวหรืออะไรแบบนี้ค่ะอาจจะได้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้พอพูดในเรื่องของงานแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี้ยคนเราอะค่ะก็ จำเป็นที่จะต้องมีอาชีพมากกว่า1อาชีพเนาะเปิดไพ่1ใบค่ะให้กับคนที่ทำอาชีพเสริมนะคะดูซิว่าเป็นยังไงคนที่ทำอาชีพเสริมนะคะในช่วงนี้ถ้าทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ก็จะค่อนข้างดีส่วนอันที่2นะคะนั่นก็คือ ธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้หรือว่าการพัฒนาการของเด็กหรืออะไรแบบนี้ค่ะจะค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ระมัดระวังความตั้งใจของคุณนะคะคุณจะตั้งใจแค่ประเดี๋ยวประดาวแป๊บเดียวแล้วพอมันดูมีอุปสรรคเข้ามาหน่อยคุณก็จะเบื่อคุณก็จะทิ้งไปเลยแบบนี้ค่ะอันนี้ไม่โอเคเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงค่ะสำหรับใครที่เริ่มทำธุรกิจเสริมไปแล้วนะคะ มันจะมีช่วงที่แบบเฮ้ยจะทำหรือจะไม่ทำจะมีช่วงที่แบบมันคือมันเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้อะค่ะของการหาประสบการณ์ดังนั้นก็ต้องอดทนสักนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูคนโสดเรามาดูในเรื่องของความรักค่ะจะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดว่าหน้าจอเนี่ยมันอาจจะเบลอๆนิดนึงบางช่วงบางตอนต้องขออภัยด้วยนะคะทีนี้เรามาดูความรักของคนที่มีคู่แล้วค่ะ คนที่มีคู่แล้วนะคะในช่วงนี้เนี่ยได้ไพ่ใบนี้ค่ะคือชาววันพุธเองนะคะณัฏฐ์รู้สึกว่า ไพ่ใบนี้สำหรับชาววันพุธนะคะณัฏฐ์รู้สึกว่าคุณน่ะมักจะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรักหรือว่าเลือกทำในสิ่งที่มีความสุขมากกว่าการได้เงินได้ทอง บางทีวันเสาร์อาทิตย์คุณก็สามารถรับจ็อบได้นะแต่ว่าคุณไม่ทำเพื่อที่จะให้เวลากับครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าคุณแบบเลือก เงินหรือว่าเลือกงานอะไรเงี้ยค่ะบางทีคุณอาจจะได้เงินมากกว่านี้แต่คุณก็รู้สึกแบบว่าบางทีบางคนเนี่ยมีลูกเล็กเนาะก็จำเป็นที่จะต้องให้เวลากับครอบครัวแบบนี้ค่ะ จะดีกว่าอะไรแบบเนี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณสามารถเลือกได้ทั้ง2อย่างเลยนะคะเพียงแต่ต้องบริหารจัดการมันให้แบบดีๆเนาะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะในเรื่องของความรักรักกันดีค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไร ต่อมานะคะเรามาดูคนโสดกันบ้างค่ะหน้าจอไม่โฟกัสอีกแล้วนะคะขออภัยด้วยค่ะ สำหรับคนโสดนะคะจะ เปิดไพ่ให้กับคนที่โสดสนิทก่อนนะคะ1ใบให้กับคนที่โสดสนิทค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะ มีเกณฑ์การตั้งครรภ์นะคะสำหรับชาววันพุธของคนโสดเนี่ยจะบางทีคุณอาจจะแบบเผลอตัวเผลอใจเนาะดังนั้นก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็ อาจจะมีคนที่ถูกใจเข้ามานั่นก็คือคนที่มีอายุน้อยกว่าเข้ามานะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเปิดไพ่1ใบให้กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ กับคนคนนี้นะคะดูเหมือนว่าจะคุยส่วนใหญ่นะคะจะไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่นะเวลาการคุยกันก็ส่วนใหญ่จะคุยกันในเรื่องของ คุยกันแล้ว เรื่องของอะไรที่มันเป็นสาระวิชาการหน่อยๆนะคะและในขณะเดียวกันบางทีคนที่คุณคุยด้วยอยู่ณปัจจุบันเนี้ยค่ะเขาลักษณะนิสัยเขาอาจจะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดก็ได้หรือว่าเป็นคนที่ชอบธรรมะธรรมโมชอบทำบุญเข้าวัดสวดมนต์อะไรแบบนี้ค่ะก็ได้เหมือนกันช่วงนี้นะคะชาววันพุธทุกสถานภาพเลยนะคะคนโสดมีคู่แล้วหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะก็อย่าลืมในเรื่องของการทำบุญแล้วก็แผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตนแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะแล้วก็จะดีนะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังก่อนหน้านี้เกริ่นนำไปก่อนแล้วนะคะว่าในเรื่องของสุขภาพก็จะเป็นในเรื่องของระบบหัวใจหรือว่าสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านค่ะโดยรวมแล้วไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนี้นะคะส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยก็ให้ระมัดระวังการเคลื่อนไหวเร็วๆอะแล้วมันแบบเฮ้ยลุกนั่งเร็วๆวูบหน้ามืดแล้วล้มหรืออะไรแบบนี้ค่ะให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยอันเนื่องมาจากอะไรการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะง่าโอเคค่ะแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภนะคะต้องบอกว่าไม่โดดเด่นไม่แนะนำให้เล่นนะคะช่วงนี้ดวงในเรื่องของโชคลาภไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะนะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาววันพุธใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงนะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยค่ะนอกเหนือจากดวงของคนทั้ง7วันแล้วก็ยังมีดวงของคนทั้ง12ราศี12นักษัตริย์ด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งอย่าลืม pick a card ของณัฏฐ์นะคะเลือกหัวข้อที่ถูกใจได้เลยบางคนเนี่ย เคยเล่นหัวข้อนี้ไปแล้วหรือว่าเคยดูหัวข้อนี้ไปแล้วนะคะสามารถไปดูซ้ำได้อีกนะคะ เพราะว่าบางทีการเลือกของคุณอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ สุดท้ายนะคะก็ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะทุกคอมเมนต์ของคุณนะคะเป็นกำลังใจให้กับณัฏฐ์ค่ะและอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ณัฏฐ์ด้วยนะคะต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ